5 เทคนิคที่ควรทำบนโลก Online ถ้าอยากขายดีขึ้น สวัสดีค่ะ พี่เมลีการตลาดเข้าใจง่ายนะคะ EP นี้นะคะ พี่เมลีก็อยากที่จะมาช่วยเหลือสำหรับมือใหม่นะคะ หรือว่ามือเก่าที่หลายๆคนยังรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ทำมานานแล้วแต่ทำไมรู้สึก Online มันยากจังเลย จับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะพี่เมลีก็เลยอยากที่จะมาบอกว่ามันมี 5 เรื่องนะคะ 5 เรื่องสำคัญสำคัญที่บนโลก Online เนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำเนาะเพียงแต่ว่าเอ๊ะเราจำเป็นต้องทำในครั้งเดียวหมดเลยเหรอนี่ถ้าฉันเป็นมือใหม่อะไรฉันก็ยังไม่ได้เริ่มฉันเพิ่งมีสินค้าเพิ่งเปิดเพจเองต้องทำยังไงนะคะเดี๋ยวลองดู step ต่อไปนี้นะคะพี่เมลีจะเล่าเป็น step ไปเลยก็คือคุณก็ดูแล้วกันว่าคุณเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่นะจุดไหนคุณก็โฟกัสในจุดนั้นก่อนนะคะแล้วก็ทำในสิ่งนั้นก่อนนะคะ5 เทคนิคหรือว่า 5 เรื่องที่มือใหม่แล้วก็มือเก่าที่ยังรู้สึกจับต้นชนปลายไม่ถูกควรทำบนโลก Online ก็คือ 1. การตั้งชื่อสินค้านะคะจะต้องตั้งให้คนค้นหาเจอนะคะพูดง่ายๆก็คือว่าบนโลก Online เนี่ยค่ะมันจะแตกต่างจากโลกออฟไลน์ก็คือว่า คู่แข่งของเรานะคะหรือว่าคนที่เขาขายสินค้าลักษณะเดียวกันกับเราสินค้าใกล้เคียงกับเราเนี่ย โอ้โหมันไม่จำกัดพื้นที่ถูกต้องไหมคะก็คือสามารถขายได้แบบคนอยู่เชียงใหม่จะขายให้คนอยู่สงขลาจะขายให้คนอยู่ปัตตานีพัทลุง เหนือใต้ซ้ายขวาข้ามกันได้หมดไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะข้ามกันได้จากฝั่งจีนก็มีเห็นไหมโห Shopee Lazada เนี่ยข้ามกันมาแบบ ส่งของจากต่างประเทศเยอะแยะมากมายเลยซึ่งถ้าเกิดเรารู้จุดนี้นะคะประการด่านแรกเลยที่เราจะต้องใส่ใจก็คือการตั้งชื่อสินค้าหรือบริการเนี่ยมันควรที่จะต้อง เอื้ออำนวยต่อการหาเจอหรือ ดึงดูดใจหรืออ่านแล้วเฮ้ยพอรู้ว่ามันเป็นอะไรเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีโอกาสเจอเราได้ง่ายขึ้นวิธีการนะคะพี่เมลีเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้มโนเองนะพี่เมลีก็จากประสบการณ์ด้วยแล้วก็จากเคยไปอบรมของไทยเทรดนะคะหน่วยงานที่นำเข้าส่งออกเนาะแล้วก็หน่วยงานของภาครัฐต่างๆคอร์สความรู้ที่พี่เมลีเคยไปเรียนมาหลายๆที่เนี่ยเขาพูดตรงกันพี่เมลีก็เลยสรุปเป็นแบบนี้ค่ะคือ1มันจะต้องมีคำค้นคำ keyword เนาะซึ่งตรงนี้เราสามารถไปหาจาก Google Trend Google AdWords รวมถึงว่า Google ต่างๆที่พี่เมลีเคยให้เทคนิคไว้ในเพจนะคะลองเข้าไปดูได้ แล้วก็ชื่อเนี่ยลองเอาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษดูไหมเพราะบางคนเขาอาจจะค้นทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษเนาะกระเป๋าโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยบางคนก็โน้ตบุ๊กภาษาอังกฤษบางคนก็โน้ตบุ๊กภาษาไทยเว็บแคมลิปสติกนะคะหรือไม่งั้นถ้ามันมีชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นขนาดเราก็ใส่ไปได้ด้วยเลยนะคะนอกจากนี้เนาะมันไม่ใช่แค่ชื่อค่ะเราจะต้องเข้าไปใน step ที่2 step ที่2ก็คือ คอนเทนต์ที่ดี โพสต์ขายที่โดน คำบรรยายที่โดดเด่น หมายความว่ายังไงคะ คือพี่เมริอยากที่จะบอกว่า จุดด้อยของโลก Online อย่างหนึ่งอะค่ะ ก็คือว่ามันสร้างประสบการณ์ได้น้อยกว่าโลกออฟไลน์เนาะ อย่างโลกออฟไลน์เนี่ย โอ้โห เราไปเห็นเราได้สัมผัสเนื้อผ้าเลย เราเอามาทาบกับตัว เรารู้เลยว่ามันเป็นแบบไหน โอ้โห ได้ดมกลิ่นหอมมากๆเลยในขณะที่โลก Online เนี่ย มันทำได้นะคะ แต่ว่ามันเทียบเท่าแล้วมันได้น้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนาะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือ เราจะทำยังไงอะให้เขาเกิดประสบการณ์หรือเห็นภาพตรงเนี้ยได้มากที่สุด ซึ่งหลายๆคนก็ลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้นะคะ ก็คือการนำคลิปวิดีโอในรูปนะคะ มีนางแบบมาใส่ให้ดู มีวิดีโอสาธิตการใช้งาน มีวิดีโอสาธิตตอนแต่งหน้าให้ เห็นนะคะ ถ่ายภาพยังไง โอ้โห แบบอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเรื่องประสบการณ์ได้ใช่ไหมคะ สิ่งพวกเนี้ยก็สามารถเอาไปหยิบใช้ได้เลย แต่ทีเนี้ยบางคนก็แบบ โอ้ยพี่หนูก็เพิ่งเป็นมือใหม่เองอะจะไปจ้างเขาถ่ายรูปสวยๆ หนูก็ยังไม่มีงบ แต่ต่อวิดีโอก็เพิ่งเริ่มทำเองก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นคุณยังทำได้ ยังไม่เก่งนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไป แต่ว่า คุณทำได้เลยก็คือการฝึกเขียนบรรยายสรรพคุณเนื้อหาค่ะ คือหลายๆคนเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังแค่ว่ากว้างยาวสูงเท่าไหร่ แข็งขนาดไหน คือบางทีอะค่ะ คนเขาจะนึกภาพไม่ออก คุณต้องพยายามใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วย แล้วเวลาการเขียนนะคะ อย่าเขียนเฉพาะคุณสมบัติในลักษณะภายนอกที่มันจับต้องได้เพียงอย่างเดียว คุณจะต้องเขียนในลักษณะที่แบบมันช่วยเขาแก้ปัญหายังไง หรือว่าโอ้โหกินแล้วแบบฟินอารมณ์มาเต็มๆอะคืออย่าเขียนแบบแข็งๆเกินอะโอ้ถ้าเขียนบอกว่า10คูณ20คูณ30แบบเนี้ยใครมันก็เขียนได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ความกว้างอันนั้นน่ะเอาไปใส่อะไรได้บ้างล่ะ คุณอาจจะบอกว่า ใส่กล่องขนมเปี๊ยะได้5กล่อง โอ้บรรจุแพ็คขายแบบนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ พอจะเห็นภาพใช่ไหมคะเนาะยกตัวอย่างให้เห็นถึงว่าไอสินค้าที่คุณมีบริการที่คุณมีเนี่ยช่วยเขาแก้ปัญหายังไงนะคะแล้วก็ใส่อารมณ์ความรู้สึกเขียนบรรยายให้มันดีนะคะ ตรงพวกนี้จะช่วยได้เนาะซึ่งนอกเหนือจากการถ่ายรูปที่มันสวยคลิปวิดีโอที่ทำให้เขาเห็นภาพนะคะ เห็นไหมข้อ2เนี่ยก็เริ่มต้นทำได้เลยนะคะ ข้อ3เดี๋ยวพี่เมลีบอกเลยก็คือ <laughs> เป็นเรื่องของการยิงโฆษณานะคะ เพิ่มให้คนเห็นร้านเรา คือเราอะอย่าทำตัวเองเป็นช้างเผือกที่อยู่ในป่าที่รอการค้นพบ ถ้าคุณมีของดีคุณจะต้องให้คนเห็นและก็ให้คนรู้ เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณมีโอกาสได้ช่วยผู้คนมากขึ้นใช่ไหมคะ คุณอย่ารอตั้งรับเพียงอย่างเดียว เพราะ ทุกวันนี้ค่ะ ข้อมูลบนโลก Online มันเยอะมาก ถ้าเกิดว่าคุณรอตั้งรับอย่างเดียวเนี่ย โอกาสที่ของดีๆในร้านของคุณเนี่ยจะแบบแทบจะไม่มีใครเดินเห็นแทบจะไม่มีใครเดินผ่านเนี่ย เป็นไปได้สูงเลยนะคะ คือคุณจะต้องเข้าใจหลักหนึ่งก็คือว่าทุกคนที่เห็นน่ะเขาไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องเป็นลูกค้าเราหรือเขาจะต้องตัดสินใจซื้อนะ เห็นเนี่ยอาจจะไม่หยุดดูก็ได้ ถ้ามันไม่น่าสนใจเพียงพอใช่ไหมคะสนใจแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องซื้อด้วยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีอะไรที่จูงใจเขาหรือโดนเขาสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เมลีจะบอก step ถัดไปเนาะว่าคุณจะต้องทำยังไง การที่เราจะต้องยิงโฆษณาเพิ่มการมองเห็นเนี่ย ซึ่งมันก็เท่ากับการเพิ่มโอกาสแหละ มันมีหลายแบบเลยนะคะ โฆษณาบนโลก Online เนาะไม่ว่าคุณจะยิงผ่าน Facebook นะคะ จะไปยิง Google Ad จะไปทำอะไรก็ตามแต่เพื่อเพิ่ม ทางภาษาทางการเขาเรียกว่าเพิ่ม traffic อะค่ะ ก็คือเพิ่มให้คนผ่านหน้าร้านให้มันมากขึ้น เพิ่มให้เขาเนี่ยเฮ้ยหลังจากผ่านแล้วลองเข้ามาดูในร้านซิอย่างน้อยเนี่ยเผื่อคุณเห็นสินค้าเราคุณอาจจะแบบเปลี่ยนใจก็ได้ หรือให้ฉันได้พูดคุยนำเสนอก่อนว่าสินค้าของฉันมันดียังไง ให้ฉันได้แนะนำเธอก่อนเถอะเธออาจจะเปลี่ยนใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติเขาเดินผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไป หรือแม้แต่ว่าไม่ผ่านหน้าร้านคุณเลยอะเขาจะรู้จักสินค้าคุณแล้วเขาจะอยากซื้อได้ยังไงใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้เนาะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลยสินค้าที่ยังไม่เป็นที่รู้จักเนี่ยบางครั้งอะค่ะเราอาจจะต้องแบบจ่ายเงินในส่วนนี้ไปเพื่อให้เขาได้รู้จักเราก่อนมันอาจจะยังไม่ convert เป็นตัวเงินหรือว่าเป็นยอดขายในทันทีนะคะเพราะว่าหุยบางทีคุณใหม่มากอะรีวิวก็ยังไม่มีร้านก็เพิ่งเปิดตรงนี้ค่ะก็อยากให้มองย้อนนึกกลับไปว่าเฮ้ยถึงคุณอยู่บนโลกออฟไลน์คุณก็มีค่าเช่าที่มีค่าแจกใบปลิวมีค่าพนักงานหน้าร้านนะคะก็คือเอาตรงเนี้ยมาช่วยทำให้คนรู้จักก่อนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนไหนที่มีลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยค่ะหรือว่าแบบเอ้ยร้านก็มีคนเดินผ่านมาสักนิดนึงแล้วแหละเพียงแต่ว่าร้านเราเนี่ยมันอยู่หลบมุมไปหน่อยให้คุณคิดซะว่าเหมือนคุณทำป้ายอะค่ะชี้ทางเข้าร้านเนาะทำบิลบอร์ดทำนู่นนี่นั่นก็คือใช้งบตรงเนี้ยค่ะดึงคนให้เขาเข้ามาวนเวียนในร้านเราเยอะๆซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าโอกาสที่เราจะได้นำเสนอสินค้าเราเนี่ยก็มีมากขึ้นด้วยนะคะ มาต่อกันในข้อ4ไปเลยนะคะข้อ4เนี่ยสำคัญเนาะเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยเรียงลำดับไม่ถูกข้อ4ที่พี่เมลีอยากจะบอกก็คือ เราจะต้องฝึกปิดการขายให้เป็นค่ะ โหมันน่าเสียดายมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีคนเขาเข้ามาถึงในร้านแล้วอะฉันอยากได้ละฉันเดินดูแล้วฉันโอเคฉันอยากได้แต่ว่าคุณเนี่ย ทักษะในการปิดการขายยังไม่เก่งพอนะคะคุณก็แบบว่าไม่ได้กระตือรือร้นหรือว่าอาจจะกระตือรือร้นจนเขากลัวนะคะคือแบบ น้อยไปมากไปนะคะแบบว่าเฮ้ยฉันส่งสัญญาณมาแล้วว่าฉันพร้อมซื้อ ช่วยปิดการขายฉันสักทีสิยื่นโปรโมชั่นเด็ดๆหรือว่ามีช่องทางการจ่ายตังค์ที่ฉันพอใจไว้มีช่องทางแบบไหนไหมแบบนี้ค่ะก็คือเขาส่งสัญญาณในการซื้อมาละเราก็ต้องรีบปิดการขายใช่ไหมคะหรือบางคนก็ลุกเกินไปเขายังไม่ได้ถามอะไรเลยยื่น เลขบัญชีไปให้แล้วโอ้โหแบบเนี้ยนะคะบางทีลูกค้าเขาแบบหรือบางคนที่เพิ่งเข้ามาเขาอาจจะตกใจก็ได้เอ๊ะทำไมมันรีบปิดการขายจังวะกระตุ้นฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทักษะในการปิดการขายเนาะพี่เมลีเองพี่เมลีก็เรียนรู้เพิ่มเหมือนกันรู้สึกเลยว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยคนทักเข้ามาเยอะแต่ว่าเราเนี่ยเอ๊ะทำไมเราถึงปล่อยให้เขาหลุดมือไปนะคะหลังจากที่ฝึกแล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นซึ่งถามว่าตรงเนี้ยมันดีตรงไหนคะคือบางคนน่ะเขาอ่านข้อมูลมาแล้วเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเราแค่อธิบายให้เขานิดหน่อยยื่นโปรโมชั่นให้เขานิดนึงหรืออำนวยความสะดวกหรือช่วยทำให้เขามั่นใจว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรนะคุณไม่พอใจฉันยินดีการันตีคืนเงินไม่เป็นไรค่ะสินค้าไม่ถูกเนี่ยเปลี่ยนฟรีได้นู่นนี่นั่นเพื่อให้เขามั่นใจค่ะซึ่งตรงนี้เนาะมันเป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนได้ซึ่งถ้าเกิดฝึกฝนได้ตรงนี้ค่ะบางทีเนาะพี่เมลีว่าแค่คุณเพิ่มอัตราการปิดการขายได้จากที่ว่าคนเขาเดินเข้ามาหน้าร้าน100คนเนาะเมื่อก่อนคุณปิดได้แค่ 5% หรือ 1% แต่คุณปิดตรงนี้เพิ่มได้นะคะเป็น 10% 20% คุณลองจินตนาการดูสิคะว่ายอดขายคุณจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน แต่ที่พี่เมลี เอามาไว้เป็นลำดับที่4ก็เพราะว่ายังไงเอ่ยบางคนนะคะเป็นมือใหม่อ่ะไปเริ่มเรียนปิดการขายก่อนทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยคุณจะต้องไปฝึกทักษะให้เขาหาคุณเจอแล้วคุณจะต้องทำให้เขาสนใจเรียกได้ว่าคุณเนี่ยต้องดึงคนเข้าร้านก่อนไอ้เรื่องปิดการขายเนี่ยมันเป็น step หลังจากที่คนเข้าร้านแล้วถูกต้องไหมคะคือถ้าคุณไปโฟกัสไอ้ตรงนี้ก่อนแต่อันแรกคุณยังทำไม่ดีแล้วคุณก็แบบว่ามันไม่มีใครให้คุณฝึกปิดการขายอ่ะนึกออกไหมใช่ไหมคะเนาะสิ่งเหล่านี้ก็คือจำเป็นที่ต้องรู้แหละมันสำคัญหมดแต่ว่าเราจะเรียง step ยังไงล่ะไม่ให้เราลนแล้วก็ให้ใช้ตรงกับสถานการณ์หรือว่าจุดที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนั่นเองค่ะ อ้าวพี่เมลิปิดการขายเป็นแล้วยังจะต้องทำอะไรให้มันเว่นเวออีกล่ะก็เราได้ตังค์มาแล้วอย่าลืมนะคะข้อ5นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเก็บฐานข้อมูลลูกค้าค่ะ หรือว่าเก็บ Data เนี่ยมีคนเขาบอกว่าโหข้อมูลตรงนี้นะคะมีมูลค่ามหาศาลมากๆเลย จริงๆแล้วนะคะเราลองสังเกตดูเนาะพวกแบรนด์ใหญ่ๆแบบ Lazada Shopee หรือพวกเว็บต่างๆพวกนี้บางทีเขายอมขาดทุนในช่วงแรกนะเพื่อเขาอยากได้ยังไงคะอยากได้นอกจากคนเดินเข้าร้านแล้วเนี่ยเขายังอยากได้ฐานข้อมูลลูกค้าด้วยอยากได้ feedback อยากได้ไอเดียตรงนี้เอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาธุรกิจของเขาต่อไปนะเพราะตรงนี้มีมูลค่าเยอะมากๆเลยเนาะเพราะมันได้จากคนจริงๆที่ซื้อคนจริงๆที่เข้ามาในร้าน เราเองก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าเราจะปิดการขายได้หรือปิดการขายไม่ได้ทุกข้อมูลมีประโยชน์กับเราทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ว่าเอ๊ะเราปิดไม่ได้เพราะอะไรโปรโมชั่นเรายังไม่โดนหรือเปล่าหรือถ้าเราปิดได้แล้วเนี่ยเราลองเก็บข้อมูล อย่างเช่นเบอร์โทรอีเมลนะคะ ดูแล้วก็สินค้าตัวไหนขายดีขายไม่ดี ราคาที่เราปิดได้เป็นตัวไหนโปรโมชั่นเฉลี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบไหน เก็บเงินปลายทางลูกค้ามีการเรียกร้องไหมนะ ตรงนี้เราเอาไปต่อยอดได้เยอะมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญพี่เมรีอยากจะบอกอย่างหนึ่งเนาะคือต้นทุนในการหาลูกค้าเก่านะคะ <coughs> ไม่ใช่สิ ต้นทุนในการรักษาฐานลูกค้าเก่านะคะ ถูกมากๆเมื่อเทียบกับต้นทุนในการหาลูกค้าใหม่ ก็คือหมายความว่าคนเก่าๆเนี่ยเขาเคยสัมผัสกับสินค้าเรามาแล้ว เขาเคยรู้จักกับบริการเรามาแล้ว พูดง่ายๆว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเชื่อใจเรามาแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อใจเราแล้ว สินค้าและบริการของเราดีเนี่ย โอกาสที่เวลาที่เราจะนำเสนอสินค้าใหม่ๆหรือที่จะขายซ้ำพวกนี้ค่ะเขาก็มีโอกาสง่ายกว่าเนาะเรียกได้ว่าเหมือนกับเวลาที่เราคุยกับคนรู้จักคุยกับเพื่อนสนิทเนี่ยเขาก็จะคุยกับเราง่ายขึ้นเชื่อใจเราง่ายขึ้นมากกว่าแบบเพื่อนใหม่ที่เราไม่รู้จักที่เราไม่เคยเห็นกันเลยนะคะก็ลูกค้าเก่าเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการของเราเนี่ยได้ง่ายกว่าลูกค้าใหม่ๆดังนั้นนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากการปิดการขายเนาะไม่ใช่แค่ step ที่4นะคะถ้าคุณทำได้พี่เมลีแนะนำเลยให้ทำใน step ที่5ด้วยซึ่งในโลก Online เนี่ยค่ะมันมีข้อดีก็คือว่า ข้อมูลหลังบ้านเนี่ยพวกนี้มันมีอยู่แล้วเราสามารถเข้าไปดูเข้าไปวิเคราะห์ได้เพียงแต่บางอย่างเนี่ยถ้าคุณไม่เสียตังค์คุณอาจจะต้องมาเก็บมือเพิ่มนะคะคืออย่างบางอันในระบบมันมีให้แต่มันอาจจะต้องเป็นฟังก์ชันที่คุณจ่ายตังค์นิดนึงหรืออาจจะเก็บได้แต่สมมติว่ามันอาจจะได้แค่200รายชื่อนะคะแต่ว่าถ้าคุณจ่ายตังค์นิดนึงคุณอาจจะเก็บได้ไม่จำกัดไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดคนไหนที่มีเงินก็ใช้ได้เลยเนาะช่วยเงินทุนเวลาแต่ถ้ายังไม่มีเราเก็บเองก็ได้ค่ะหรือว่าแบบเฮ้ยก็มีแหละแต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่อยากลงทุนในเรื่องนี้คุณก็เป็นแมนนวลค่ะจดไว้เก็บพิมพ์ใส่ Word ใส่ Excel ใช้ได้เหมือนกันค่ะไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะแต่ว่าสำคัญก็คือฐานข้อมูลอย่าลืมเก็บไว้แล้วก็เอามาวิเคราะห์เอามาใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะซึ่งจริงๆตรงเนี้ยฐานข้อมูลเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาขายละแต่ไอ้ตรงฐานข้อมูลที่พี่เมลีบอกในส่วนนี้หมายถึงว่าเราเก็บจากข้อมูลของคนที่เขาทักจริงๆอะค่ะไม่ใช่แบบทั่วๆไปในโลก Facebook ที่เราจะหาลูกค้าในขั้นแรกแต่เนี้ยมันเป็นกลุ่มคนที่เขาทักมาแล้วสนใจมาแล้วนะคะเนี่ยช่วยได้เนาะ เอาละค่ะย้ำกันอีกสักทีนะคะว่า5 step ต่อไปเนี้ยที่พี่เมลีเล่าให้ฟังเนี้ยมีความสำคัญหมดเลยเพียงแต่แค่ว่าเราจะต้องวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเนี่ยอยู่ใน step ไหนกำลังติดปัญหาในเรื่องไหนอยู่แล้วคุณก็โฟกัสทำในเรื่องนั้นก่อนนะคะ คุณจะได้รู้สึกว่าฉันมีทิศทางในการทำเฮ้ยมันก็ไม่ได้แบบยุ่งยากจนเกินไปแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปซึ่ง5 step หรือว่า5เทคนิคที่จะช่วยให้คุณขายง่ายขึ้นบนโลก Online ก็คือ 1. จะต้องตั้งชื่อสินค้าให้คนค้นหาเจอ 2. จะต้องทำโพสต์ขายให้ดีทำคอนเทนต์ให้โดนแล้วก็บรรยายสรรพคุณให้มันโดดเด่นนะคะอันที่3ทำโฆษณาช่วยเพิ่มการมองเห็นนะคะอันที่4ปิดการขายให้เป็นอันที่5เก็บฐานข้อมูลลูกค้าไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดเริ่มนะคะหรือว่ามือเก่าที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกมาฟังแล้วก็น่าจะได้ไอเดียเอาไปประยุกต์ใช้ต่อยอดได้นะคะแล้วก็ติดตามสาระดีๆกับพี่เมลีได้ที่นี่เลยนะจ๊ะนะคะถ้าคุณคิดว่าการตลาดเป็นเรื่องยากที่นี่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจค่ะแล้วพบกันใน EP ถัดๆไปนะคะสวัสดีค่ะ